สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะรับผิดชอบดำเนินรายการโดยตัวดิฉันนะคะวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์จุฑาทิพย์มงคลคำค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาบริหารการพยาบาลมาคุยกับเราค่ะเห็นวันนี้อาจารย์เตรียมเรื่องของการปฐมพยาบาลเด็กโรคลมชักแบบกระตุกนะคะชักแบบกระตุกทั้งตัวเลยนะคะโรคลมชักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์มันมีอาการยังไงบ้างคะให้เรารู้เอาสั้นๆเนี่ยค่ะ
ค่ะโรคลมชักนะคะก็จะมีลักษณะของการชักซ้ำค่ะตั้งแต่2ครั้งขึ้นไปซึ่งโรคลมชักเนี่ยจะได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอคือเขาก็จะมีการ
อืม
ซักถามประวัติจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลนะคะแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองค่ะเพื่อดูว่าเป็นการชักแบบไหนค่ะซึ่งอาการค่ะอาจจะมีแค่แบบเหม่อลอยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่ได้มีการชักทั้งตัวก็มีแต่วันนี้ก็คือเราจะมาพูดถึงกรณีที่มีการชักกระตุกทั้งตัวแล้วเราจะปฐมพยาบาลอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ชักกระตุกทั้งตัวคือชักทั้งตัวใช่ไหมคะ
ชักทั้งตัวหรืออาจจะมีซีกใดซีกหนึ่งก็ได้แต่ว่า
อ๋อมันจะกระตุกกระตุก
มันกระตุกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเจอเด็กที่มีอาการชักทั้งตัวเลยนะคะอาจารย์อย่างเงี้ยเราจะปฐมพยาบาลยังไงได้บ้างคะ
ค่ะอันดับแรกนะคะสิ่งสำคัญคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คุณพ่อคุณแม่จะต้องตั้งสติค่ะเราต้องมีสติก่อนนะคะถึงจะค่อยบริหารจัดการได้อันดับ2ก็คือต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะว่าที่ที่อยู่ตรงนั้นปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็
อืม อืมว่าเขาชักตรงไหน
ใช่ค่ะ
ชักกับพื้นหรือว่าชักกับหญ้าหรือว่าไปชักกับคอนกรีตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ในแบบพื้นที่ที่แบบอันตรายรถพลุกพล่านหรืออะไรแถวท่านอะ
อ๋อท้องถนนฟุตบาท
ไรแบบเนี้ยค่ะก็ต้องให้อยู่ในที่ปลอดภัยนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องดูสถานที่ที่เด็กน้อยมีอาการด้วย
ดู ใช่ค่ะ
ค่ะหรือว่าในสนามเด็กเล่นในห้องน้ำห้องนอนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วต่อไปคือ
แล้วก็ถ้าเด็กมีเสื้อผ้ารัดแน่นก็คลายให้หลวมๆแล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่ามุงค่ะให้อยู่ในที่โล่งโปร่งสบายอย่างงี้ค่ะ
อืม ทำไมต้องไม่มุงอะคะอาจารย์
บางทีการช่วยเหลือก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยอะค่ะแล้วก็มุงเยอะๆออกซิเจนณตรงนั้นยิ่งเด็กน้อยอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะถัดมานะคะก็คือการจับตะแคงป้องกันการสำลักค่ะบางที
อืม
การชักอาจจะมีอะไรแล้วก็เหมือนมีอะไรออกมาก็คือต้องจับตะแคงนะคะ อาจจะสามารถกวาดอะไรที่ออกมาได้แต่อย่าเอามือยัดเข้าไปในปากหรือว่าสิ่งสำคัญเลยห้ามเอาช้อนหรือเอาอะไรยัดเข้าไป คือสมัยก่อนเราจะกลัวเด็กกัดลิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่เรามีความเชื่อ
ใช่ค่ะซึ่งจริง
ว่าเขาจะกัดลิ้น
จริงๆไม่ควรใส่เข้าไปค่ะเพราะว่าเวลาที่เราเอาของแข็งๆใส่เข้าไปค่ะอาจจะทำให้เด็กฟันหักหรือฟันหลุดซึ่งเมื่อฟันหลุดอะค่ะอาจจะไปติดหลอดลมของเด็กที่ชักอยู่แล้วทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วอาจจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าแค่เด็กกัดลิ้นน่ะค่ะมันจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแล้วก็ค่อยมารักษาทีหลังได้
อืม อ๋อ
เขาก็เลยมีสโลแกนนะคะว่าไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กดไม่ทั้งหมดเดี๋ยวชักหยุดได้เองค่ะ
ห้ามอะไรนะคะห้าม
ไม่งัดค่ะไม่งัดปากไม่ง้างปากค่ะไม่ถ่างไม่แล้วก็ไม่กดค่ะ
ห้ามงัด อืม
แล้วก็คือไม่ต้องทั้งหมดเดี๋ยวชักจะหยุดได้เองภายในโดยทั่วไปจะประมาณ2-3นาทีค่ะแต่บางรายอาจจะยาวนานหน่อยก็
อืม
เพราะผู้ปกครองค่ะที่อยู่กับเด็กบ่อยๆเขาจะรู้อาการค่ะ
เพราะส่วนใหญ่นี้แสดงว่าโดยค่าเฉลี่ย2-3นาทีก็หยุดแล้ว
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นเราก็จับน้องตะแคงหน้าไม่ให้เวลาสำลักออกมามันจะได้ออกมาไม่ได้ไปอุดตัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ห้ามยัด
ห้ามยัดใช่ค่ะห้าม
ห้าม อย่านึกถึง
ห้าม <chuckles>
นึกฟังอย่างนี้นึกถึงสมัยก่อนเนาะที่เขาบอกให้ตัวเองเรียนมาสมัยนู้นยังเอาช้อนยัดอยู่เลยตอนนี้คือไม่แล้ว
ไม่แล้วค่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะเป็นมีความสำคัญมากๆเลยนะคะค่ะก็วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จุฑาทิพย์มงคลคำมากค่ะมาคุยกับเราในวันนี้นะคะก็ในสัปดาห์หน้านะคะอาจารย์ก็ยังอยู่กับเราอีกค่ะ เวลาหมดลงแล้วหากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอนะคะหรือว่าต้องการติชมรายการค่ะก็แสดงความคิดเห็นเลยนะคะทาง Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะหรือทางอีเมลก็ได้นะคะทาง nuradio107.25@hotmail.com ค่ะวันนี้นะคะดิฉันวรวรรณ ทิพย์วารีลมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดนะคะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ